สำหรับอสังหาเนี่ย
ครับ
จริงๆจริงๆแล้วหนึ่งคือเราต้องรู้หน้าตาผู้เช่า
อือฮึ
ต้องมีแน่ๆ
ครับ อ่าฮะ
และคนเนี้ยหน้าตายังไง
อือฮึ
อสังหาจะมี dynamic ในการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ราคา
ครับ
น้อยมาก
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ถ้าเลือกอย่างที่เรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเลือกถูก
ครับ
ราคาเหมาะสมเนี่ย
ครับ
มีแต่ขึ้นกับขึ้น
สวัสดีครับ ผมบริสุทธิ์กาสินพิลา ผู้ก่อตั้ง Home Buyer Group ครับ แล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งหลักสูตร The Next Real
สวัสดีครับ วิชัยจุลาโอฬารกุลเคนนี่ จาก Shinwa Property ผู้พัฒนาโครงการ Runesu ทองหล่อ 5 ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคอนโด นะครับคุณเคนนี่คือตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี ในไทยก็ไม่ดี ตลาดโลกก็ไม่ดี และเกิดแผ่นดินไหวแถมมาอีกด้วย
ครับ
ฉะนั้น ตลาดคอนโดแถวสุขุมวิทที่คุณเคนนี่ทำเป็นยังไงบ้าง
ยังไปได้อยู่ครับยังไปได้อยู่เพราะว่าจริง
ยังไปได้อยู่
ๆ แล้วพี่มันอย่างนี้ครับ พี่เตรียม จังหวะที่มันเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนักลงทุนเขาก็กังวล
อืม อือหือ
ใช่ไหมครับ แต่นักลงทุนที่กังวลเนี่ยยังไงเขาก็ต้องลงทุน
อือหือ
เพราะการลงทุนที่ได้เงินได้ผลตอบแทนสม่ำเสมอเนี่ยมันเป็นความจำเป็น
อือหือ อือหืออือหือ อือหือ
ตอนนี้ก็เลยพวก ที่จะต้องลงทุนในลักษณะนี้เขาก็จะมาทำสิ่งที่เรียกว่าไอ การลงทุนทางเลือก
อือหือ
alternative
อือหือ
income generating assets
อือหืออือหือ
ซึ่งตรงนี้ได้เงินสม่ำเสมอแน่นอน
อือหืออือหือ
พวกนี้เลยทำให้มันมีโอกาสขึ้นมา
อ๋อก็คือเป็นตลาดของการลงทุน
ใช่
อย่างทำเล แถวทองหล่อนะครับ ทั้งคนไทยไฮโซอยู่ ญี่ปุ่นก็อยู่
ครับ
นะฝรั่งก็มี
ครับ
หลักๆ และลงตัวคอนโดที่คุณเคนนี่ทำมันก็คือกลุ่มเป้าหมายก็คือ
เป็นคนญี่ปุ่นผู้เช่าญี่ปุ่นใช่ครับ
ตลาดญี่ปุ่นเพราะเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่
ของญี่ปุ่นใช่ครับ
ของญี่ปุ่น ของญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับ
ครับอ่ะทีนี้เห็นตลาดรวมบอกว่ากำลังซื้อลดลงแผ่นดินไหวคนก็เกิดความลังเลแล้วที่คุณเคนนี่ทำมันยังไงครับหมายความว่ามันมีจุดแข็งยังไง
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยภาพรวมมันดูลดนะครับแต่ว่าคนที่ลงทุนเขาก็ยังลงทุนอยู่
อือฮึ อือฮึ
สิ่งที่เกิดมาคือลังเล เอ๊ะ
อือฮึ
ลงดีไม่ลงดี
อือฮึ
work ไหมอสังหา
อือฮึอือฮึ
นะครับ จังหวะที่มันไม่ดีเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็มันผันผวนอย่างหนักเนี่ย
อืม
การลงทุนอสังหานี่สำคัญพี่
อืมอืม
เพราะว่าถ้าคุณซื้ออสังหาในราคาที่มันเหมาะสม
อือฮึ
นะครับคำว่าเหมาะสมคือไม่แพงเกินไป ตอนจบเนี่ยคุณได้กำไรเยอะกว่า
อืม
อย่างพี่ไปลงทุนใน บอนด์
อือฮึ
นะครับ ในพันธบัตรในเงินฝากเนี่ยพี่ก็ได้ดอกเบี้ยระหว่างทาง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แต่วันที่พี่จบพี่ถอนเงินออกมาเนี่ย
อืม
วันนั้นเงินพี่เล็กลงนิดหน่อยนะ
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าพี่มีเขาเรียกว่าอะไร อัตราเงินเฟ้อ
ครับ
พอหักออกปั๊บเงินจะน้อยลงกว่าเดิมนิดนึง
ครับ ครับ ประเด็นของการลงทุนอสังหาเนี่ยผมเห็นด้วยแต่ว่าทีนี้มันต้องทำเลที่ถูกต้องทำเล
ครับ
<coughs> ทำเลสุขุมวิททำเลทองหล่อมันต่างจากทำเลอื่นๆยังไง
มันมีผู้เช่าแน่ๆ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าลงทุนอสังหาแล้วเนี่ยข้อหนึ่งที่สำคัญพี่
ครับ
มีผู้เช่าหรือเปล่า
อืม
นะครับมีผู้เช่าหรือเปล่าถ้าเรามีผู้เช่าแน่ๆเนี่ย
อืม
สุขุมวิททองหล่อนี่เป็นตัวเลือกที่สำคัญ
อืมอืม อืมอืมใช่หลังๆเนี่ยสุขุมวิทเนี่ยผมไปผ่านไปผ่านมาสุขุมวิทตอนสักทุ่มสองทุ่มเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าสุขุมวิทเนี่ย มันไม่ได้เงียบเหงาคือยังไงมันเป็น CBD ไปอีกหลายทศวรรษ
มันเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
เออมันเหมือนอยู่ต่างประเทศซึ่งลักษณะการอยู่อาศัยของคนเนี่ยไม่ทราบผมเข้าใจถูกไหมก็คือถ้าติดกับถนนสุขุมวิทก็จะเป็นโรงแรม5ดาวโรงแรมต่างๆก็จะนักท่องเที่ยวหมุนเวียนกันมา
ครับ ถูกต้อง
มีห้างสรรพสินค้าหมุนเวียนกันมาพอลึกเข้าไปในซอยก็จะเป็นผู้อยู่อาศัย
ถูกต้องครับ
ซึ่งก็จะเป็นโซนคนอินเดียโซนคนอาหรับโซนคนญี่ปุ่น โซนคนไทยโซนฝรั่งอะไรต่างๆอย่างนั้นถูกต้องไหมครับ
แบ่งโซนแล้วคืออย่างนี้ครับการที่เราจะเอาอสังหามาปล่อยเช่าเนี่ย
อือฮึครับ
จะมีคนถามผมเยอะมาก
อืม
ในช่วง10 กว่าปีที่ทำเรื่องนี้มาเนี่ย
ครับ
ก็จะถามว่าเฮ้ยปล่อยใครดีอ่ะไทยจีน
อือฮึ อืม
ยุโรปอเมริกา
อือฮึ
ญี่ปุ่น
ครับ
เกาหลีนะครับ ชาติที่ได้เงินสม่ำเสมอเนี่ยก็จะเป็นพวกญี่ปุ่น
อือฮึ
นะครับเกาหลี
อือฮึ
บ้าง
อือฮึ
หรืออเมริกาคนที่เข้ามากับบริษัทเนี่ยบริษัทจ่ายเงินให้นี่ได้เงินสม่ำเสมอ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แต่ห้องไม่ช้ำนี่คือญี่ปุ่น
อือฮึ
เขาดูแลห้องค่อนข้างดี
ญี่ปุ่นนี่เขาไม่ค่อยซื้อใช่ไหมครับเขาเช่า
ญี่ปุ่นจะเช่าทั้งหมด
จะเช่าทั้งหมดเลย
จะเช่าทั้งหมด
คือถ้าซื้อถ้าดูตามตัวเลขของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์เนี่ยซื้ออันดับหนึ่งทุกวันนี้เป็นจีน
เป็นจีนครับ
รองมาพม่า
ครับ
แล้วก็ชาติอื่นๆตามลำดับแต่ญี่ปุ่นอยู่เราเยอะแต่ว่าญี่ปุ่นไม่ซื้อ
ซื้อน้อยมาก
ซื้อน้อยมากทำไมเขาไม่ซื้อครับ
ญี่ปุ่นที่มันอยู่กับเราเนี่ยจะเป็นคนที่มาทำงานบริษัท
อือฮึ
บริษัทส่งมา
ครับ
นะครับแล้วบริษัทเขาไม่มีนโยบายจะมี asset ในประเทศไทยเขาก็เลยไม่ซื้อ
อือฮึครับ ครับ
แต่ถ้าไปดูตัวเลขที่ญี่ปุ่นซื้อจะเป็นคนที่ไม่ทำงานบริษัทนะพี่
อ๋อครับ
เป็นนักลงทุนเป็นคนญี่ปุ่นที่มีฐานะแล้วมาอยู่ในไทยก็เลยซื้อ asset เอาไว้
ครับ อือฮึอือฮึอือฮึอืม ครับ อย่างนั้นคอนโดที่ป๋าเคนนี่ทำก็คือทำขึ้นมาเพื่อให้คนลงทุน ให้ญี่ปุ่นมาเช่าถูกต้องไหูม
ถ กต้องครับ
อ๋อถูก
เพราะมันอย่างนี้ครับการที่จะปล่อยเช่าเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปคือ
อือฮึ
ญี่ปุ่นนี่เขาดูห้องดูแลห้องดีแล้วเงินที่ได้เนี่ยสม่ำเสมอเพราะบริษัทจ่าย
ครับ ครับ
แต่ว่ามันต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นแล้วทำไมญี่ปุ่นถึงจะต้องมาเช่าเนี่ย
อืม อือฮึอือฮึ
มันจะต้องเริ่มจากต้องอยู่ในสุขุมวิท
อือฮึ
CBD
ครับ
นะครับ BTS นี่ต้องมี
อือฮึ
must have
ครับ
ต้องมีแน่นอน Community Community คือ
อือฮึ
เขาต้อง hang out ได้พี่
อือฮึ
พอตอนเย็นเนี่ยกินดื่มเที่ยวอยู่ได้
อือฮึ
หรือถ้ามาเป็นครอบครัวเนี่ยต้องมี after school
อือฮึ
ให้ลูกหลานเนี่ยไปเรียนเปียโนเรียนเลข
อือฮึ อืออืออือฮึ
ทำนู่นทำนี่ได้
อือฮึอือฮึ
คุณบรรดาคุณแม่บ้านก็
อือฮึ
จะมีสมาคม
อือฮึ
daytime ส่งลูกไปเรียนแม่บ้านมาจับกลุ่ม
อืม ครับ
นะครับคุณสามีกลับมาทานข้าวเย็นนิดหน่อยคุณสามีไปดื่มต่อก็จะอยู่ในแถวทองหล่อนี่แหละจริงๆมีข้อหนึ่งพี่สำคัญ
อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ อืม อืม
มากเลยด้วยเป็น
ครับ
must have เหมือนกันคือต้องมีอ่างอาบน้ำซึ่งแปลกมากเนอะฟัง
อือฮึ อืม
มันควรจะต้องมีอ่างอาบน้ำที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่น
อือฮึ
อ่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะสั้นและลึก
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นอ่าง ยุโรปหรืออเมริกานี่ก็จะยาวและตื้น
ยาว อืม
นะครับ ซึ่งญี่ปุ่นไม่ถนัด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามีองค์ประกอบพวกนี้เนี่ยก็จะหาผู้เช่าได้ง่าย
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ เห็นบอกว่าอุตสาหกรรมญี่ปุ่นในไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงหมายความว่ากลุ่มญี่ปุ่นกลุ่มไหนมาใหม่กลุ่มญี่ปุ่นกลุ่มไหนที่เขา move เรื่องการลงทุนมันมีความเปลี่ยนแปลงพวกนี้ไหมครับ
จำนวนคนเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นมากนัก
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ว่า เขาจะอยู่ในกรุงเทพเยอะขึ้น
อือฮึ
สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะไป access ชลบุรีระยอง
เดี๋ยวอือฮึครับครับ
นะครับแต่ตอนนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เยอะขึ้น
อืมอืมอือฮึอือฮึ
แล้วก็อาจจะ work from home กันบ้างนะครับ
ครับ
แต่ในทางกลับกันธุรกิจอีกอันหนึ่งเป็นธุรกิจ service
อือฮึ อือฮึ
เนื่องจากโรงงานที่มันอยู่ในไทยเนี่ยอยู่กันมานานแล้วหลายสิบปีแล้ว
ครับ
มันจะต้องมี service
อืมอืม
ต่างๆอย่างเช่นซอฟต์แวร์
อืม
Machine Maintenance
อืมอืม
นะครับหรือการฝึกพนักงานอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
อือฮึอืม
ไอ เจ้าหน้าที่ชุดพวกเนี่ยเขาจะมาอยู่ในไทย
ครับ ครับ
อีกจำนวนหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งผมว่าน่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนอสังหานะในมุมมองของผมนะอยากฟังความเห็นของทางคุณเคนนี่คือตอนนี้สงครามการค้า
ครับ ครับครับ
สงครามเรื่องการตั้งกำแพงภาษีศุลกากรระหว่างประเทศต่างๆโดยสหรัฐเป็นคนเริ่มเนี่ยนะครับ
ครับ
มันทำให้ อัตราแลกเปลี่ยน ระหว่างประเทศก็กระเพื่อมมีการเปลี่ยนแปลงคือค่าเงินไม่นิ่ง
ผันผวนมาก ครับ
อันที่สองก็คือพันธบัตรรัฐบาล
ครับ
สหรัฐก็ดีญี่ปุ่นก็ดีหรือจะกระทบไปหลายๆประเทศก็ดีมันก็ผันผวน
ครับ
ผมมีความคิดความเชื่อหนึ่งก็คือว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เป็นทรัพย์สินที่ น่าจะยึดไว้ได้
ครับ
เพราะว่าอันที่หนึ่งตอนนี้ทองเนี่ยมันจำกัด คนมาเล่นทองจนเยอะเยอะจนน่ากลัวมากแต่โอเคคนคิดว่าน่าลงทุนก็ยังลงทุนอยู่แต่จำกัดมากแต่อสังหาริมทรัพย์เนี่ย
อืม ครับ ครับ
คือยังไงมันเป็นทรัพย์สินปกติมันก็สู้เงินเฟ้อได้อยู่แล้วเนาะแต่ในภาวะแบบนี้ถ้าเลือกทำเลได้ถูกต้อง เลือก product ได้ถูกต้อง ยังไงมันก็ไม่เสื่อมค่านะอันที่หนึ่งอันที่สองถ้าเลือกได้มีตลาดเช่าด้วยมันก็ทำเงิน
ครับ
ในช่วงเวลาเป็นรายได้สม่ำเสมอได้แต่ตัวมันเองในฐานะ asset ก็ยังอยู่
ครับ
คุณเคนนี่มีมุมมองยังไงเรื่องนี้ครับ
ถ้าเอาความเห็นผมเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งในการลงทุนนะครับสำหรับอสังหาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จริงๆจริงๆแล้วหนึ่งคือเราต้องรู้หน้าตาผู้เช่า
อือฮึ
ต้องมีแน่ๆ
ครับ อ่าฮะ
และคนเนี้ยหน้าตายังไง
อือฮึ
นะครับสองเนี่ยเอาความแน่นอน เอาชัวร์พี่เอาชัวร์
เอาชัวร์มีคนเช่าแน่นอน
เอาชัวร์ว่ายังไงจะปล่อยเช่าราคานี้ต่ำกว่านิดหน่อย
อืมอืม
ก็ยังมีคนเช่าแน่นอน
โอเคโอเค
อย่างเช่น ซื้อโครงการที่มีผู้เช่าก่อนแล้วค่อยโอนอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะครับให้เขาหาผู้เช่าเสร็จแล้วค่อยมาโอน
อืม อือฮึ
แปลว่า day one ที่คุณโอนคุณได้ตังค์เลย
อือฮึ
นะครับ cash flow คุณก็จะดี
อ่าฮะ
หรือซื้อห้องใหม่ที่มีผู้เช่าอยู่แล้วก็ได้เช่นกัน
อือฮึอือฮึอันนี้ข้อที่หนึ่งเลย
ครับ
ครับคือข้อที่หนึ่งก็คือว่าในเรื่องของกระแสเงินในที่ได้จากการลงทุนเนี่ยเกิดแน่นอนถ้าคนเช่าแน่นอนเนาะโอเคนะอันที่หนึ่งแต่อันที่สองก็คือเกณฑ์ของมันมูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้น
ครับ ใช่ ถูก
คือถ้าทำเลที่ดี ถ้ามันอยู่ใน CBD ของเมือง แล้วมันคงเป็น CBD ไปอีกหลายทศวรรษ มันก็ขึ้นแน่นอน
ใช่ครับต้องมองเกมยาวพี่
ฉะนั้น ต้องมองเกมยาว ฉะนั้น
ใช่
เราสรุปอย่างนี้ได้ไหมว่า คือในระยะเฉพาะหน้าเนี่ย คือถ้ามันมีตลาดเช่า มันมีรายได้จากการเช่าอยู่แล้วแน่นอนรายได้ระยะสั้น
ครับ ได้แน่นอน
มันได้แน่นอน ถ้าในระยะยาวก็คือเมื่อเทียบกับทรัพย์สินประเภทอื่น ถ้าที่ตรงเนี้ยถ้าทรัพย์สินประเภท
ที่ตรงเนี้ยมัน
ที่คนกลัวๆอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ เงิน
เงิน ไม่ว่าจะเป็น
คริปโต
คริปโต ไม่ว่าจะเป็น
พันธบัตร
พันธบัตร
ครับ
ของรัฐบาลที่เราคิดว่าชัวร์ๆในหลายสิบปีที่ผ่านมาคือตอนนี้มันไม่ชัวร์
ครับ อาจจะไม่ชัวร์
อาจจะไม่ชัวร์ฉะนั้นจะเลือกทำเลได้ดี
ครับ
มันก็ได้สองเด้งเลย
ถู
คือในอนาคตมูลค่ามันก็เพิ่ม
กต้องครับ
นะมูลค่าหนึ่งรักษามูลค่าได้มูลค่าเพิ่ม อันที่สอง ถ้าดีที่สุดก็คือมันได้ค่าเช่าด้วย
ได้เงินระหว่างทาง
ได้เงินระหว่างทางด้วย
ครับได้เงินระหว่างทางก็ต้องหาที่ที่มันมีผู้เช่าแน่ๆ
อ่าฮะซึ่งในประเทศไทยทำเลไหนบ้างที่เป็นแบบนี้
สุขุมวิทครับ CBD เราเนี่ยทองหล่อเนี่ย ตัวเด็ดเลยครับ
อืม
สุขุมวิทก็จะทั้งสองฝั่งฝั่งเหนือเป็นเลขคี่
อืม
ฝั่งใต้เป็นเลขคู่
ครับ
นะครับถ้าจะเน้นลูกค้าที่เป็นญี่ปุ่นต้องฝั่งเหนือครับที่เป็นซอยเลขคี่
แล้วก็ช่วงหลังๆนี่จริงหรือเปล่า low rise คนจะมั่นใจมากกว่า
เยอะเลยครับ
เนื่องจากคนตกใจจากแผ่นดินไหว
หลัง ใช่หลังแผ่นดินไหวคนแห่มาถามห้องว่างห้องว่างกัน
ครับ ครับ
เยอะเลยครับ
ครับฉะนั้นเรื่องนี้เราก็ได้ประเด็นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ากับสถานการณ์ เศรษฐกิจโลกก็คือเรื่องความผันผวนของทรัพย์สินประเภทต่างๆ
ถูกต้อง
ก็จะทำให้อสังหาริมทรัพย์เป็นทางเลือกที่จะได้รับความสนใจมากขึ้น จนกว่าความผันผวนมันจะคลี่คลายไป ซึ่งก็คงกินเวลาระยะหนึ่งนะครับ
ครับอสังหาจะมี dynamic ในการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ราคา
ครับ
น้อยมาก
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเลือกอย่างที่เรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเลือกถูก
ครับ
ราคาเหมาะสมเนี่ย
ครับ
มีแต่ขึ้นกับขึ้น
ครับก็เราคุยกันวันนี้ก็ได้เนื้อได้น้ำดีนะทั้งสองประเด็นใหญ่ๆซึ่งผมว่าน่าสนใจเป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็คงประเด็นในเรื่องของการลงทุนคอนโด หลังจากแผ่นดินไหว หลังจากเกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลก ผมคิดว่าก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจต้องขอบคุณคุณเคนนี่ที่มาคุยกันนะครับ โอกาสต่อๆไปนะครับ เพราะว่าคุณเคนนี่ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับทางฝั่งญี่ปุ่นอยู่นะครับ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับตลาดคอนโด หรือในย่านสุขุมวิทในย่านในเมืองก็คงเชิญคุณเคนนี่มาคุยกันที่ Home Buyer อีก ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ